สวัสดีครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยำเจ๊แพรนะ ผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ยำไม่หยุดนะยำไม่หยุดนะครับทุกคน
น้องนายมีบินส่งเลยนะคะ เพราะตรงนี้ว่างแล้วนะคะ
กว่าจะดังขนาดนี้ต้องใช้เวลานานมากไหมครับ
นานไหมระยะเวลารวมๆก็ขายยำมา4 ปี4 ปีประมาณ4 ปี
ว้า4 ปีนะฮะ
แต่ปีแรกก็ยังไม่มีคนรู้จักหรอก ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ
โอ้
แต่ก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นแค่แบบว่า
ถ้าคีย์ ถ้าเพื่อนๆคีย์ใน YouTube อ่ะคีย์คำว่ายำอ่ะ ชื่อจะโผล่มาคลิปแรกเลยนะ เนี่ยเป็น SEO ของ YouTube นะ คือเวลาจะคีย์ยำหรือคีย์อะไรสักอย่างเพื่อนๆลองคีย์จะเจอเจ๊แพรนะครับ ขึ้นเป็นระดับต้น
แต่ว่ามันจะเห็นคนละแบบเหมือนคนละเวอร์ชันนะแต่ก่อนมันจะไม่ใช่แบบว่าอย่างนี้
ๆ
คนเดียวกันด้วย
ไปปีนให้พี่หน่อยไป
ร้านใหญ่ขึ้นแต่ว่าราคาก็ยังคงยังย่อมเยาเหมือนเดิม
ในขณะที่อย่างอื่นขึ้นแล้วยำขึ้นบ้างไหมฮะราคาอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยค่ะยังไม่ได้ขึ้นอะไรสักอย่างเลย
ยังไม่ขึ้นนะฮะขอ
เนี่ย500
เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะยังไม่ขึ้นยำนะ
ใช่
นะ
ยังไงก็อย่างนั้นเลย พี่อะไรให้หนู
น้ำบินให้พี่หน่อยนะ
เดี๋ยวผมให้ดู texture ของยำนะโอ้
รอกี่บินพี่สักใบสองใบเนี่ย
เอาแบบ
พี่ก็จะได้สองอย่าง
เขาจะได้ อะไรส่งก่อนได้ก่อนเลยหนูจบเลย
นี่นะทุกคน
เนี่ย500
500สามออกไป3 จานนะที่ผมมายืนถ่ายตรงเนี้ยทุกคน ไม่ธรรมดานะต้องมาลอง
ตอนนี้วันละแค่100 จานค่ะลูกค้าเอาวันละแค่100จาน
อ๋อยำ500ชุด500เนี่ยรับแค่วันเดียว
100 จาน
100 จานนะฮะ
วันละ100จาน
วันละ100จานนะฮะ รับแค่วันเดียว100จานนะฮะ
เป็นเมนูคืนกำไรให้ลูกค้าไปเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนอ่ะ500แค่จานนิดเดียวเองจานเล็กกว่านี้เยอะเลย
อ๋อ
ตอนนี้ร้านใหญ่ขึ้นวัตถุดิบเยอะขึ้น ของเยอะขึ้น
นะฮะ
ราคา
พี่เวิร์ดไม่ต้องคว่ำนะ
อยู่เท่าเดิม
ตามนี้เลยพี่
นี่นะเจ๊บอกว่ายังไม่ขึ้นราคานะช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าก่อนในขณะที่ ค่าน้ำมันค่าหมูขึ้นไปแล้วหมูยอขึ้นไปแล้วนะฮะแต่ยังคงราคาเดิมนะครับให้ลูกค้าได้มา อิ่มหนำสำราญกันที่นี่นะครับเพื่อนๆได้มาชิม อยากให้มาชิมกันถ้าเกิดได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ลองมาชิมร้านเจ๊แพรโคตรละยำเนาะเพราะช่วงนี้ หลังเที่ยงแล้วคนเยอะมากถ้าได้มาก่อนผมแนะนำว่าให้มาก่อนเที่ยงนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFoods นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับคลิปนี้